นี่ได้ยินว่าเก่งมากไม่ใช่เหรอ มาสู้กันลองสักตั้งมั้ยล่ะเพื่อจะมาเป็นจ่าฝูง นายชอบใช้ความรุนแรงอะเราไม่ชอบ มาดิ เราไม่กลัวนายหรอก มาต่อสู้กัน นี่มา อย่ายึกยักอย่าพูดนาน เราโกรธแล้วนะ เราจะกดหัวนาย เราจะสู้กับนายให้รู้ตั้ง เพื่อนรู้อย่างนั้นเพื่อนก็เอามาห้าม นี่งูกัดขานี่ ตาย กดหัว ตาย นายนี่เพื่อนมามาห้าม นี่จะเอางูไปฟาดป่านี่กัด กัดงูเลย นี่กัดแล้ว นี่ตายไหม นี่นาย อย่าอย่าทำเพื่อนเรา อย่าเอาปากออกนี่เอ้ยงูโกรธแล้วอื้อนายทำเราเหรอ นายกล้ากดหัวเราเหรอ งูโกรธหน้ามืดตามัวแล้ว นี่ มึง โอ้ นี่นายกล้าทำเราเหรอ นี่ สับ ชู นี่กล้ากดหัวเราเหรอ งูหน้ามืดตามัว จะกินเพื่อนตัวเอง สี่ชุบชุบนายอย่าทำเพื่อน นาย งูเกี้ยวคองัว มนุษย์กินคน เต่าเข้ามาห้าม อย่าอย่าทำเพื่อน ชุบจับชุบจับชุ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 บเขมือบหัวเพื่อน นี่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเก่งกับเพื่อนร่วมงาน ไม่งั้น นี่ งูค่อยๆกลืนหัวเพื่อนลงไป แล้วงูก็คิดได้ว่า นี่คือเพื่อนคนสุดท้ายบนโลกของเขา นายทำเพื่อนเราทำไม เพื่อนๆต่างเสียใจแล้ววิ่งออกจากกลุ่ม งูสำนึกผิด
หรือว่า
งูบอกว่า อย่าไป ขอโทษ
ออกแบบมาแล้วยัง
งูเศร้า
ยังมีเวลาแก้ไข
งูเศร้ามาก และเศร้าสุดๆ นั่งดูหัวเพื่อนในท้อง แล้วคิดได้ นี่เพื่อนเรา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าใช้สติมากกว่าอารมณ์ ฮะ จบบริบูรณ์